คืนวันที่ ยี่สิบสาม ที่ท่านแม่ทัพสั่งปิดปราสาทตาเมือนธม จนถึงรุ่งเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ที่กัมพูชายิงเราก่อน วันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็สถานการณ์มันพัฒนามาเรื่อยๆครับ
ครับ
ตั้งแต่ปราสาท ตาเมืองธม มา action มาทำสัญลักษณ์ ซึ่งเขาก็ห้าม ทหารไทยก็ไปเป่านกหวีด ไปตาควายอีกก็มา ทำพิธี สังฆกรรมอะไรไม่ทราบ
อืม
จุดธูปเทียนอะไรก็ไม่รู้ ก็ผมก็บอกว่าอย่าทำก็อย่าทำไปอย่าทำมาให้มันถี่ขึ้น ประกอบกับที่เขาขยับเข้ามาด้วย
ครับ
นะวันที่ยี่สิบสามเนี่ย ผมได้ได้ตกลงใจ ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ ผมพูดเสมอว่าถ้าเราปิดปราสาทตาเมืองธมเนี่ย คือต้องรบกัน คือจะมีคำถามจากพี่น้องคนไทยว่าทำไมไม่ปิดปราสาทตาเมืองธม เพราะ แม่ทัพไปพูดว่ามันเป็นของไทยไม่ใช่หรือใช่ แต่ เหตุผลเงื่อนไขที่ที่เราให้เขาขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอดีตรัฐบาลสองประเทศได้ตกลงกันว่าอนุโลมให้ตาเมืองธมเขาก็อ้างว่าเป็นของเขา
อืม
เช่นกัน ถ้าเราไปปิดปุ๊บเนี่ยมันก็คือปิดประเทศเขาด้วย ผมก็ประสานกับทางทหารที่คุมกำลังอยู่ฝั่งเขมรก่อน ถ้าท่านปิดท่านก็ปิดเฉพาะท่านนะ แต่ผมไม่ปิด พูดอย่างนี้มันก็ ไม่น่าจะสวยมั้ง
อืม
ผมก็บอกไม่สวยหรอก ก็ต้องทะเลาะกัน คือทหารยิงกันดีกว่าประชาชนมายิงกัน ประชาชนสองประเทศมาทะเลาะกัน เอาทหารเรามารบกันดีกว่า ถ้าถ้าประชาชนสูญเสียบาดเจ็บมันจะดูไม่ดีแล้วก็ไม่เรียบร้อย
จากจุดนั้นมีการปะทะกันตลอดทั้งแนวชายแดน
ใช่ครับ
ครับ